สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ กับบริษัท Well999 Marketing Thailand จำกัดค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมที่ดินแปลงสวยของเราอีกหนึ่งแปลงนะคะ ซึ่งพิกัดของที่ดินแปลงสวยของเรานะคะ จะตั้งอยู่ใกล้กับไอยเรศรีสอร์ท ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี รายละเอียดของที่ดินเรานะคะ ตัวที่ดินของเรานะคะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแปลงสวยนะคะ ติดถนนคอนกรีต ตัวถนนกว้างถึง 8 เมตรนะคะ ตัวที่ดินของเราจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเราได้ทำการแบ่งแปลงไว้แล้วนะคะ เป็นจำนวน 5 แปลงนะคะ มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ แปลงที่ 1 จะมีเนื้อที่ 3 ไร่ 2 งาน 24 ตารางวา แปลงที่ 2 มีเนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 84 ตารางวา แปลงที่ 3 มีเนื้อที่ 3 ไร่ 3 งาน 30 ตารางวา แปลงที่ 4 มีเนื้อที่ 3 ไร่ 3 งาน 60 ตารางวา ส่วนแปลงที่ 5 นะคะ จะมีเนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 98 ตารางวา โดยราคานะคะ ตารางวาละ 1,725 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาจะตกอยู่ที่ไร่ละ 690,000 บาทเท่านั้นค่ะ ที่ดินของเรานะคะจะใกล้แหล่งท่องเที่ยวต่างๆอีกมากมายนะคะ อาทิเช่น อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย และยังใกล้กับบ้านท่าริดซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอวังม่วงที่กำลังมาแรงในตอนนี้ด้วยนะคะ ส่วนการเดินทางมาชมที่ดินแปลงสวยของเรานะคะ จากกรุงเทพโดยทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพ เส้นทางที่ 1 เชื่อมต่อเส้น 3244 แก่งคอยแสลงพัน เชื่อมต่อด้วยเส้น 2224 วังม่วงซับสนุนค่ะ ส่วนเส้นที่ 2 นะคะ จากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 เชื่อมต่อด้วยทางหลวงชนบทหมายเลข 2224 และ 2273 และเชื่อมต่อทางหลวงชนบทสบ 4005 วังม่วง จะถึงที่ดินแปลงสวยของเราเลยนะคะ ตลอดการเดินทางจะได้ชื่นชมกับธรรมชาติ และวิวภูเขาสลับกับความเขียวขจีของต้นไม้ และความมีเสน่ห์ของชีวิตชนบทที่มีความเจริญในการท่องเที่ยวของทั้งอำเภอวังม่วงและอำเภอมวกเหล็กด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินแปลงสวยๆของเรา ก็สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัท Well999 Marketing Thailand จำกัด ซึ่งทางเราได้มีเบอร์ติดต่อนักขายมืออาชีพของบริษัทตามนี้เลยนะคะ รักใครชอบใครติดต่อคนนั้นได้เลยนะคะ ที่ดินดี ที่ดินสวย ราคาถูกต้อง Well999 เท่านั้นนะคะ